โอ้
ยายฮันนี่วางยา
แน่นอนเลยยายฮันนี่ ยายฮันนี่แน่นอนเลย
อากาศเลยเด้อ
ย่างปลา วันนี้ เราย่างที่ครัวสมพรปาก หัวนี่คือฝั่งหัวนี่จะเป็นเราฝั่งหางนี่ก็จะเป็นสองหนุ่มใช่ไหม วันนี้ เราจะแบ่งครึ่งตรงนี้ เอฟ ซี แบ่งครึ่งแล้วก็ ย่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยว ย่างกุ้ง เร็ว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 
ตะแกรงเอาตะแกรงมาอยู่ ตะแกรงอยู่ข้างหน้า อันนี้
แจ้งให้ทราบ เอฟ ซี ทุกท่าน
เนื่องจากยายฮันนี่แฮกไลน์
แจ้ง ให้
แล้วก็อีกมีตัวเดียว
ไปมาไปขโมยป้าที่บ้านนะ
ไปบ้านออกไป
เอาอีก
ร้อนร้อนนะครับ
เอฟ ซี ที พี
ฉันหนังเพื่อรักษาชีวิตอีกแล้ว
อะไรกัน
รู้ใช่ไหมว่าขนาดเปิดมันก็ อันนี้
ลายเดิม
อันเดียวเหรอ
ลายเดิม
ใช่ เออ ฮัลโหล มีอยู่จำปาดงไม่รู้ ไม่ได้อยู่เฮือนแล้วอยู่จำปาดง เจ้ามากะลาบอก แล้วยังไงต่อส่วนอีบ้านถึงจะมอน
อืม
โอเค แม่นแล้วสิเด้อ เขาก็ขับรถขึ้นไปหาบีเรา เหรอ ซื้อมาทำไม ต้องการรถออกมาเลย สิบเอ็ดมาจากอ่าน ไม่ใช่ได้ใส่ถุงนอนเขาปักธงชัยอยู่จังหวัดเหรอ
อ่าสอง สองลูกน้องสองนะคะ ลูกพี่กับลูกน้อง ลูกพี่กับลูกน้อง ตอนนี้พี่ลูกพี่ปลาและลูกน้องกุ้ง
ปักธงชัยเอาเข้ากล่องมาบาปักธงชัยอยู่จังหวัดเด้อ
เอาใครจะได้กิน เอ๊ะเอาเหมียว ถ้ามันถ้ามันอันนี้แหละก็เอาที่เอาขี้เท้าใส่นะลูกเด้อ
ใส่ทำไมไม่
มาเอายกยกออกก่อน
จับแบบจับข้างๆนะ
ข้างข้างสองข้างเลยยกออก นะ
เนี่ยจริงๆ ค่ะอยากแปะอันนี้ติดของน้ำจี้
ใส่อยู่บ้าง
โอ้ถ่ายลูกพี่กับลูกน้อง ย่างอะไรกันนี่
ทักทาย
นั่น
ครัว
ทำกับข้าวให้
ทักทาย
ทำกับข้าวให้โสว
เมื่อกี้ทานหนูไปไว้ไหน
ครัวสมพร
เอ้า
มีอะไรอยู่
มันร้อนแล้วไม่ต้องอันนั้นนะไม่ต้อง
มันไม่ถึงใจค่ะ
เออมันยังบรุบรับอยู่
อย่าบอกนะตั้งใจย่างหมู
เดี๋ยวนะ
แต่บ่มี
ใส่เด้อ
ก็ดูเครื่องใหม่
ซอสกุ้งปุ๊
สวัสดีค่ะคุณนกแพท
อุ้ย
อันนั้นกุ้งไม่ขายหรือเปล่า
แม่นางแม่นางไลฟ์สดมาแล้วเราต้องแย่งชิง
ปุ๊ ปุ๊ปุ๊
เอาปลาใส่นี่แล้วก็เอากุ้งใส่นี่
ปุ๊ ใส่นี่เด้อปุ๊
ผู้ใดวาว
ย่า
ย่าใส่นี่เด้อ
เฮ้ย
ใส่ซองอันนี้
เฮ้ย เราต้องเอาละเฮ้ยแม่นางแม่นาง
เอาเอาไปไว้ทางไหนล่ะ
อะไร
ไลฟ์สดมาแล้ว
ถาดไปไหนเอาไว้นี่ก่อนเนาะ
ไม่
เออ
แม่ไลฟ์สดมาแล้ว
ค่อยขึ้นเครื่องนี้ไม่มีเสียงเปลี่ยนเอาเครื่องนี้ขึ้นมีเสียง
แม่ไลฟ์สดมาแล้ว ได้ยินเสียงไหมลูก ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงไหม
ทดสอบทดสอบ test test
test test test
ค่อย มันอะไรนะ
test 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 ทาลิปก่อน
อะไรนะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแบตเลยค่อยไปรดน้ำก็เลยมิดอีหลีเงียบมิดอีหลีเลย
ก็ทำอะไร
test test test
อะไรอย่าง
รดน้ำดาวเรือง
test หนึ่งสอง
ไม่ยาก
รดวันเดียวก็
สาม สี่
ใช่
แวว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 
เทสหนึ่งสองสาม
สงสัย
คุณน้องแถวว่าปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันคะป้าท้ายบ้าน
ไม่เคยเจอคนนี้ค่ะ ไม่ไม่เหมียวรู้ว่าการทำที่คืออะไร
ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะ
คือ เมื่อวานที่
จะ
อยู่ที่ครัวกลาง
เหมือนแบบมีเรื่องอะไร
กินกุ้ง
เลยนะ
เรื่องอะไร
เผากับแกงใต้
แล้วเราก็ไปคุยกับเขาแล้วด้วยความที่เราไว้ใจเราก็แบบเรา
อืม
หนึ่งโล
ไว้ใจเขาเขาก็ไปคุยแบบมานะเชื่อฉันเลยแบบเสียงเบาๆเข้าใจไหม
นี่นะบางทีก็ไปกรุงเทพ
เออเอาจริงเหรอ
แล้วอยู่ๆเขาพูดขึ้นมาว่า
จะไปกรุงเทพ
เฮ้ยน้องพี่แบบฟังแกเรื่องนี้นะตอนเด็กๆพี่น่ะพ่อเอาปืนจ่อหัว
อ๋อจะไปกรุงเทพเหรอ เราก็ยอมพูดไปไปกรุงเทพ
นี่เคยทำปะ คือเขาพูดสวนเราทั้งที่เรากำลังระบายอยู่อะ
ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ
คือเราเหนื่อยมากเลยนะเขาพูดกับเรา
ไปอยู่กรุงเทพอะไปหลังปีใหม่
ฉันอยากระบายแต่เขาพูดแต่เขาพูดอารมณ์ระบาย
เขาพูดเหมือนฉันเจออะไรมา
ไปอยู่ประมาณที่ยี่สิบ
เหมือนฉันเจออะไรที่ฉันเจอ
เออว่าเออ
พูดเหมือนแบบ
ไป
อยู่โลกอยู่โลกนี้มาก่อนเอออารมณ์ประมาณ
ขอบคุณค่ะ
เขาจะมีญาติชีกับป้าที่บ้านไม่ค่อย
อ๋อ เขาทำตัวดูแบบเขาทำตัวดูโตดูวุฒิภาวะ
เฝ้านานนะคะนอกนั้นก็ ปิ๊กหมดเนี่ยวันนี้สองคนก็ปิ๊กหมด
สวัสดีนะคะหกท่านสวัสดีค่
แล้วตัว
สวัสดีค่ะ
ะ ไปกินข้าว
สวัสดีค่ะสองเก้าแปดสอง
ไปอีกสาย
ร่างเราบวกเลย
ไม่สนใจ
ตอนแรก เอาไอ้ที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
นี่ไงก็มีให้เราเปลี่ยนนี้ไปเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน อืม เดี๋ยวเราไม่ที่จะรับไอ้นี่นะคะ
กดไลค์กดไลค์
แป๊กแป๊กแป๊ก
ไอ้วันนี้ก็ไม่หนาวนะเวลาถอดเสื้อแขน
แรกเลยนะคะ
ยาวออกมามันหนาว
เออติดหรือ
เออ
วันหนาวก็มี
เปล่าเอา
สวัสดีนะคะแปดท่านนะคะไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะวันนี้จะแย่งซีนการขึ้นไลฟ์กับประดา
เอาแค่เอาอะไรวะ อะไร ฝาปีโป้อะ
จะแย่งจริงแล้วเกิดแย่ง
ประดา แบตหมด
ไลฟ์แล้วก็
อันใหญ่มากเลย
จริง
ประดาแบตหมดนะคะ
อ๋ออันนี้
โอ้ หมดเครื่องเลย
ทักทายนะคะได้ยินเสียงไหมเนาะได้ยินเสียง
ทำสวนทำสวยเนี่ยคือกลับบ้านโดยเฉพาะบ่เหมียว <laughs> เปลี่ยนลูกใหม่บ่เปลี่ยนบุอะไรนะปุ๊เปลี่ยนลูก
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลูกลูกน้ำมนต์รู้ว่ามิวมีลูกแล้ว
เปลี่ยนลูกไหมเปลี่ยนลูกใหม่
เปลี่ยนลูกไหมเปลี่ยนลูกไหมนะเพราะว่าไอ้หมิวมีลูกแล้ว
เออ <laughs> เปลี่ยนลูกไม้เปลี่ยนลูกใหม่
ประมาณนี้น่าจะโอเค
โอเคแล้วใช่ไหม
ความร้อนอะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่ครัวคนใหม่นะคะ
สวัสดีนะคะ
กำลังขมักเขม้นนะคะ
เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยเดี๋ยวจะเช็คก่อนนะว่ามันมีเสียงไหม
ทำเมนูเย็นนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี
เช็คเช็ค
มีดังหรือ
เลี้ยงอีกแล้วนะ
เช็ค
เปล่านะคะ
คะ
แล้วเราก็
สวัสดีค่ะ